สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
ชอบชอบ
ต้นข้าว
ข้าว
ต้น
แอนเดอะ
แอนเดอะ
ข้าว
แก๊ง
แกง
โอเค
เอ้วันนี้เราจะมาเล่นเกมเหยียบลูกโป่งกัน
โอเค อ่ะ
อาจะมีกติกาก็คือจะมีลูกโป่งให้คนละสองลูกเอาติดไว้ที่ขา แล้วถ้าใครเหยียบของเพื่อนแตกก่อนชนะ ใครเหลือลูกโป่งคนสุดท้ายชนะ อ่ะโอเค มาเริ่ม
แดดร้อนอ่ะ
นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียบกันก่อนนะ
อ้าว ไปเร็วอีกข้างนึงอีกข้างนึง
ไปเลย ทุกคนฟังกติกาให้ดี เหยียบของเพื่อนถ้าของใคร ถ้าของใครลูกโป่งที่ขาของใครหมดแล้วก็คือออกออกจากสนามเลยนะ ห้ามไปเหยียบของเพื่อนอีก โอเคไหมจ๊ะ
แล้วมันเหยียบยากอะพอเหยียบอะมัน
ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ความสามารถของตัวเองเหยียบเลยของเพื่อนเหยียบของเพื่อนไม่ต้องเหยียบของตัวเอง ไม่ใช่เหยียบของตัวเองนะเหยียบของเพื่อนทำไมจะเหยียบยากเหรอ
นี่ถ้าเพลงมาแล้วเริ่มนะ
เออ เดี๋ยวพอบอกว่าเริ่มก็เริ่มเลยนะ
กลัว
สอง
เอาเลย อย่าออกนอกเส้น ห้ามออกนอกเส้นนะ เหยียบได้ไหม เหยียบ ไม่เตะกันนะ เหยียบกันเฉยๆนะ โอ้ไม่มีใครเหยียบของใครเลยนะ โอ้ ไหนมีใครแตกบ้างยัง อย่าออก อย่าออก อย่าออกอ้าแตกแล้ว
เอาเริ่มเริ่ม
เอาพี่พีแตกไปหนึ่งแล้วนะ มันวิ่งอะไรกัน โอ้ยเอาจะเอาไปใส่ ไม่มีใครยอมค่ะ ไปเลยนะดูเลยนะดูเอ้า
Nope. Monster kill.
เอ้ย เหยียบให้แตกเลย
โหยหาความรักความเมตตา
อ้าว
Game over.
เอาพี่พี่ออกพี่พี่แตกหมดแล้ว เอาเหลือกันสี่คนแล้ว เออเหยียบเลย ระวังล้มกันนะลูก โบวี่โบวี่ไปไหนคะ โบวี่ โบวี่หนี โบวี่ โบวี่หนีแล้วโบวี่หนี โบวี่ ฟังนะฟังกติกานะถ้าใครออกนอกเส้นคราวนี้คือคือให้ออกแล้วนะ คืออ่าเนี่ยอันเนี้ยคือคือเขตเขตอยู่ตรงนี้ นะใครออกนอกเส้นคือคือออกแล้วนะ
อันนี้ออก
อ่าใช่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  อ่าโอเค เริ่มเริ่ม โบบี้ออกนอกเส้นสิคะลูก อยู่ในรองเท้าลูกอยู่ในรองเท้านะคะพลอยสายออกนอกเส้นแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ อ้าวอ้าว สรุปโบวี่เหลือสองโบวี่ชนะเย้ ตบมือโบวี่ตบมือหน่อยค่ะโบวี่ตบมือหน่อยเย้ โบวี่เหลือสองโบวี่ชนะคนแพ้มาเต้นมาเต้น
ไป
คนแพ้ต้องมาเต้นเพลงเมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
อ้าวอย่าลืม ดังๆลูก
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
กด subscribe ให้
บ๊ายบาย